สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พ่อแม่ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สิพาย่างหาเห็ดเด้อค่ะ ไปหาเห็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ได้มาแล้วหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ ได้มาสี่ดอกนะคะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ มาเบิ่งค่ะ ป่าหาเห็ด นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดนำกัน ย่างเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ค่ะ ไปย่างไปนำกันค่ะพี่น้อง ย่างไปนำกันค่ะ ไปเบิ่งว่าเห็ดสิได้บ่ วันนี้อากาศดีๆค่ะ แดดออก ไปค่ะ ค่ะพี่น้อง
กระทงนี้ก็ไม่ไหว
เอา
ต้องเอากระทงเท่าที่ทำ
ไก่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไก่ยังมาหลายแต่เขาเจ้าเลี้ยงไว้ติ
อันนี้มันเขาเรียก
ปาดได้ไหม เขาเจ้าเลี้ยงไว้ติ
ไม่ ไก่ป่า แต่ที่นี่ ฮะ ที่กระแซนอ่ะ
เนี่ย
กระแซน
ไอ้นี่ใช่
นี่แม่พุ่นน่ะ เอา เขาเลี้ยงไว้ติ
เขาเลี้ยง
อุ้ย มาเบิ่งไก่พี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงไว้
เขาไม่ให้เอารถเข้ามา
เขาเจ้าเลี้ยงไว้
เขาเลี้ยงไว้ เห็นไหม รังไข่มันอะไร เขาเอาฟางอะไรมา
อ๋อ สำพอมีไข่ เห็นไข่หน่วยหนึ่ง
แม่น มันออกหนี
นั่นน่ะ ไป อุ้ย มันตกใจได้นี่
ลูกมัน ลูกมัน
อ๋อ มันตกใจได้นี่ แม่ไก่ อุ้ย ค่ะพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆ ดอกกำลังกินเลย ต้องตัดขามันออกเด้อค่ะ ให้มันเชื้อมันเกิดใหม่
บ่ ฮะ เชื้อบ่ได้เกิดอยู่หม่องนี้
เอาติ
เชื้อเกิดอยู่หม่องสปอย ตรงหมวกแก่มันนี่
เอาติ
แม่น ตัดเอาออกเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิขึ้นรา
อ๋อ
เชื้อเห็ดเก่าเอาออกให้เบิด อย่าไปใกล้มัน เดี๋ยวมันก็สิมีสปอยแก่มันมาตก
ดอกกำลังอ่อนเนาะ
เห็ดมันขึ้นหม่องสปอย แต่บ่ได้ขึ้นหม่องฮากเด้ เนี่ย
อุ้ย พี่น้อง
หนูชอบเห็ดอันเนี้ย
พี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดอันตับเต่าบ้านเฮาเด้อค่ะ อันนี้กินแกงกินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บ
นี่ เก็บเลยค่ะ
เนี่ยแซ่บบ้านเฮาเนี่ย เห็ดเปลี่ยนสีเนี่ย
อ๋อ เห็ด
นี่แหละ
เห็ดอิหยังเขาเอิ้นเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง ดินมันจะแห้งๆแน่เด้อจ้ะ ดินแห้ง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเป็นตาย้านบ่คะพี่น้อง เข้าป่าผู้เดียวย้านเด้อค่ะแบบนี้ เข้ามาป่ามันทึบแล้วมันบ่มีแดดเข้ามาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พ้อแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกยังใหญ่เลยค่ะ นี่ นี่ แต่ว่าแมงมันกินเนาะ แต่ว่าขามันก็ยังแข็งอยู่ มึงแมงกิน แย่งแมงกินแล้วเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ ไปหาต่อบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง <laughs> กำลังอ่อนๆ เอาเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้
แข็งดีเด้
อ่อนๆ เลยเนาะ ต้น
นี่กำลังกิน
นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่ง อุ้ย ต้นยังแข็งเลย ต้นแข็ง อุ้ย หัวหัก หัวขาด หัวขาดเลย โอ้ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งเนี่ย ดอกอ่อนๆ ดอกกำลังกินเลยค่ะ
ผัดใส่โหระพาสดแซ่บเลย
เนาะ โอ้ ไปค่ะ เฮาย่างไปเบิ่งทางนี้ ป่าแห้งๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดไอ้นั่นหลายๆ เขาเอิ้นเห็ดอิหยังเกาะ เห็ดอันนี้ไหม เห็ด Karl Johan บ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยัง เห็ดเผิ้งหวานค่ะ ขามันสิเป็นขาวๆ เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำทะเลบ่
เออ เสียงน้ำ อยู่ใกล้ทะเลเด้อค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ อยู่ในป่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ป่าหาเห็ด ป่าหาเห็ดค่ะพี่น้อง นี่ มีหมู่มานำค่ะผู้หนึ่ง ไปค่ะ ไปหาเห็ดค่ะ ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้เด้อค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ได้น้อยหนึ่งแล้วค่ะ นี่ นี่ นะคะ เดี๋ยวไปหากันอีกค่ะ ตามมาเลย อ่ะ ดึงออกเลย ป๊าด ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ดอกหนึ่ง อู้ย ดอกนี่คืองามแท้ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีก มีอีกค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวมีอีกค่ะ นี่ นี่อีกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งแน่ พี่น้อง เบิ่งแน่ ต้นนี้คือใหญ่แท้ เบิ่งแน่ พู้นน่ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดมันสิขึ้นอยู่นำจั่งซี้เด้อค่ะ มันสิขึ้นอยู่นำมันต้นหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย มันอยู่ในใต้อันนี้เลยค่ะ นี่นะ อยู่ใต้อันนี้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย คืองามแท้ มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันอีกเลยจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขามันออกค่ะ นี่เนาะค่ะ ตัดไอ้ที่มัน ตัดฮากมันออกเนาะค่ะ ฮากมันเฮาบ่เอาไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกยังใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ต้นแข็งๆ ค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง อันนี้ อุ้ย อันนี้ดอกใหญ่ยังงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเบิ่งกันใหม่เลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด ดอกเห็ดอีหยังมางามคักแท้ เบิ่งแหน่ ต้นแข็งๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันสิขึ้นอยู่ตามไอ้ใต้หญ้าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มันสิขึ้นอยู่ใต้อันนี้เนาะค่ะ อันนี้มันปิดไว้ เนี่ยค่ะ มันเป็นหญ้า เป็นต้นหญ้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ในป่าเด้อค่ะ เข้ามาในป่าแล้วมืดมืดค่ะพี่น้อง ถ้าหาเห็ดต้องหาแต่ยามมื้อเช้าเด้อค่ะ ที่แดดกำลังออกเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่งค่ะ นี่ อุ้ย หัวหลุด นี่ค่ะ ไปหากันต่อเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย พ้อแล้ว พ้อแล้ว นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด ดอกนี่มาใหญ่คักแท้ ดอกนี่คือใหญ่คักแท้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ จับเบิ่งเด้อ อุ้ย ต้นยังแข็งอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ค่ะ อันนี้ดอกน้อยๆ หนึ่ง อันนี้ดอกน้อยๆ หนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันอีกค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ เห็ด นี่ค่ะ นะคะ มาเบิ่งดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งดอกนี่ ดอกนี่คือใหญ่คักแท้เอาลองจับเบิ่งดู
ยับไป
อุ้ยมึงเนี่ยได้ยินเสียงบ่คะ
ดังปัว
แข็งแข็ง อ่ะ ตัดขาเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ มันสิมักอยู่น้ำหญ้าแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะ ต้นแข็งบ่โอ้ ต้นบ่ค่อยแข็งปานใดแมงมันกินนะ แมงมันกินค่ะ
ผมย่างไปย่างมามันก็ได้อยู่
นี่ค่ะพี่น้องป๊าดเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่ เห็ด เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องนี่
เบิ่งดีๆ
อันนี้ดอกหนึ่งนี่อันหนึ่ง
แค่ไปไป ได้อีก
นี่อันหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ป๊าด นี่อีกค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งแน่ดอกนี่คือใหญ่คักใหญ่แน่ที่นี่เห็นบ่ พูดนะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
หัวหญ้า
อันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่อันนี้จนใหญ่ จนแก่หมดแล้วค่ะนี่แม่นบ่ มันแก่หมดแล้วอันนี้ เบิ่งค่ะพี่น้องสี่ดอกอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะป๊าดดอกอวบคักอวบเนี่ย ไปค่ะไปหาอีกค่ะ นี่ค่ะเขามาตัดขามันออกค่ะ เอ้ยตัดไอ้ เขาเอิ้นอิหยังฮะ
ขามันน่ะ
เอาขาเอาหากมันออกเนาะเอาดินมันออก
แม่น
เอาดินมันออกค่ะ โอ้ใหญ่คักเนาะ พอยังนี่เนาะ
อืม
เอาดินออกค่ะ
ถ้ามันเกิดก็สิเป็นจุ่มกัน
ดอกนี่ยังหน่อยอยู่
หลับหมองแซ่บมันก็ขา
เนาะ
ไปผัดให้ลูกเด้อ
สี่ดอกค่ะ
เลาะจั่งซั้นแหน่ตะก่อนนี่หลายนี่แถวนี้
นี่ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ดอกนี่ข้างใหญ่คักพุ่นน่ะ โอ้ยเอาจัดการเก็บ ไปหากันต่อค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเบื่อเด้อค่ะกินบ่ได้เด้อค่ะ เห็ดเบื่อ ดินมันแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ดินมันสิแห้งแน่ เห็ดออกแต่ว่าก็ยังออกบ่หลายเด้อค่ะ ไปย่างหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนมากถ้ามันขึ้น มันสิขึ้นนำหญ้า อันที่มันมีหญ้าแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามาหาเห็ดนี่แนะนำให้มาหาตอนยามเว็นเด้อค่ะ ถ้าบ่ายๆมาแล้วค่ำเหลียวบ่เห็นเห็ดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่เนาะค่ะ ลองเบิ่ง อุ้ย ต้นแข็งเลยค่ะ นี่ เก็บกันเลยค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง อุ้ย พ้อแล้วค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้ อุ้ย ดอกนี้คือใหญ่คักแท้ ป๊าด อ้วนคักแท้ มันค่อยแข็งปานใดล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เก็บเนาะค่ะ เดี๋ยวก็กินได้อยู่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ อุ้ย เบิ่งนี่ คืองามเลยนี่ อุ้ย ต้นแข็งแข็ง ต้นแข็งแข็งพี่
เหียเลยสิแซ่บ
นี่ นี่ต้นแข็งแข็ง
หาเบิ่งดีๆ
อันนี้ค่ะ มาเบิ่งอีก
แต่อันนั้น
มาเบิ่งอีกอันหนึ่งค่ะนี่ อุ้ย อันนี้บ่ค่อยแข็ง อันนี้อ่อนๆ ใกล้สิเสียแล้ว
บ่เอาดอก
อ่อนๆ แต่ว่ามันก็กินได้อยู่นี่
เห็นบ่
จ้ะ พี่น้อง มาเบิ่งนี่ นี่ดอกหนึ่ง ป๊าด ดอกนี่คือใหญ่คักแท้ พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งแน่ ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ นี่ค่ะ อันหนึ่ง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งดูว่ามัน ต้นมันแข็งบ่ โอ้ ต้นยังแข็งๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บค่ะ ไปหากันต่อเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเห็ด ใหญ่ได้ยัง เออ อุ้ย หนามปัก <laughs> เบิ่งแน่ โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่เลยพุ้นน่ะ แก่หมดแล้วค่ะ
เบิ่งให้ดีๆเด้อ มันสิมี
นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
นี่นะ
นี่ค่ะพี่น้อง อันหนึ่ง ดอกหนึ่ง เอาหักเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ
เห็นดอกนั่นก็ได้หลาย
นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย ต้นยังแข็งๆอยู่เลย ต้นยางอวบเลย นี่ค่ะ มาอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง อุ้ย หัวยังแข็งๆ ต้นยังแข็งๆอยู่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอยู่หม่องเดียวกันตั้งสี่ห้าดอกเลยค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ได้เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปหารถกัน นี่ค่ะป่านี่แหละค่ะ ที่เขาไปเก็บ นี่เนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นป่าต้นสนนะคะพี่น้อง ป่าต้นสนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปหารถกันค่ะ รถจอดอยู่ทางนู้น เห็ดเยอะมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปแกงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวจะแกงให้กินนะคะพี่น้อง รถมาจอดอยู่ทางพุ่นค่ะ นี่นะคะเฮาย่างไปจนสุดพุ่นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งสภาพอากาศเด้อค่ะมื้อนี้ ป่าอย่างใหญ่เลยค่ะพี่น้อง โอ้รถเฮาจอดอยู่ทางพุ่นเด้อค่ะ เอารถจอดไว้ข้างหน้าเด้อค่ะ เพราะว่าเขาบ่ให้เอาเข้ามาเดี๋ยวโดนใบปรับเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวจะไปแกงเห็ดให้กินนะคะ นี่ค่ะ ได้เห็ดอย่างหลายเลยค่ะพี่น้อง การหาเห็ดในรอบนี้นะคะ ครั้งที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยจะอยากเข้าป่าเนาะค่ะ เห็บค่ะพี่น้องแพ้เห็บ นี่กลับบ้านต้องฟ้าวไปอาบน้ำค่ะ ต้องไปเบิ่งเห็บว่ามีเห็บบ่ค่ะ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปละค่ะ
มีตู้บ่
ไป นี่เด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งหมูได้ตะกร้าอย่างใหญ่เลยค่ะเขาเจ้าหามืออาชีพ
กระตาใหญ่ว่าแม่นเฮ็ดหลาย
เออ <laughs> กระตาใหญ่เห็ดก็หลายพวกแน่พุ่นน่ะ เบิ่งอันนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็ได้หลายคือกันเกือบเต็มกระตะกร้า